บ่ต้องรีบเด้อบ่ต้องรีบต้องร้อน จะน้อยสิแค้น สบายดีพี่น้องป้องปลายเบิดสุคู่สุคน เบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ย พานางมารวยมากินโต๊ะจีนพี่น้องเอ้ย จัดโต๊ะจีนให้เพิ่นมื้อนี้ เป็นตาสะออนอีหลีเบิ่งดูพี่น้อง โต๊ะจีน โต๊ะใหญ่ๆเลย กินเข้าไป ท่วมปากท่วมดังเจ้าเอ้ย เอา เอา ไปตาสะอ่อนหญ้านี่ เนาะ มันดอกกระเดี่ย มันแก่โพดบ่จักนี่ หญ้าแก่บ่เนาะหรือว่าจังใด อืม เบิ่งดู แม่นเบิดเลยหญ้าน่ะบ่ได้แม่นข้าวนะฮะ ผู้ ผู้ อืม จัดไปมึงเต็มที่ ถือกระสอบมานำพี่น้องเอ้ยสิมาเกี่ยวให้มัน เกี่ยวมาไว้ให้มัน หาบอนผูกก่อนบาดนี่ มันเห็นหญ้าหลายเลยนี่มันก็จะเลือกแหน่จักหน่อยได้เห็นว่าควายก็ดี เพราะว่าตัวเดียวเด้มันก็จะเลือกกินแหน่จักหน่อย ก็หลายโตหัวมันก็สิสวบใส่กุบเกียบกุบเกียบแล้วย้านกันบ่ทัน ปิงจับเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ใต้ท้องเห็นบ่ ตัวบักใหญ่เลย อืมสองโตผู้เตียนะ โอ้โห สองโตสามโตเลยบ่อยู่นำกันน่ะ อืม ตาหน่ายแท้น่ะ อุ้ย เห็นบ่พี่น้องบ่อนสะบือมันน่ะ สองโตสามโตผู้ อืม อยู่ได้บ้านนี่ ปิงนี่มันบ่ตกออกได้คันมันบ่กินเลือดอิ่มมันจังตกออก ขึ้นมาขึ้นมา ปิงหลายน้องนี่ มันบ่ยอมซะมันบ่ยอมให้ออกให้ มันดิ้นพี่น้องเอ้ยมันเต้นสักกะยงคงเคงเฮาก็ เฮาก็ย้านมันสูดมันซนนะเนาะเพราะว่า เพราะว่ามันก็ยังบ่ได้คุ้นเคยกับเฮาหั้นนะ ควายตัวนี้มันเป็นควายอัน แม่หัวสาวเนี่ยมันอยาก มันอยากว่องหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย สางของมันปล่อย มันกินกะมันกินอิ่มหมดแล้วมันจังสิหลุดออกเองมัน ดึงขึ้นไปสิขี้สิเขี่ยออกจะไม่เขี่ยออกเพราะว่า สักกะยงโค้งเคงใส่หุย เมาคือกันได้เฮากัน ย่านได้จังน้อยเจ็บโตมาบ่คุ้มนะ ปิงซองโตเลยจับหมดเดียวกัน จงใส่ผัวกับเมียมันอยู่ <coughs> สังเกตหญ้าพี่น้องเอ้ย คล้ายแต่ว่าหญ้ามันนั่น <coughs> ลายหน่อยนี่เนาะสำ สำก้าเลยหญ้านะผมดูความงามมันนะ แต่มันจะแก่ในจังน้อยแก่มันก็กินเนาะเพราะว่า คันมันหิวอะเนาะอืม นู้เป็นกอเป็นกออยู่ มันเป็นทรายห้องข้างหน้าเขาเจ้าอันนี้เนาะ บ่อน้ำไหลมันก็เลยงามในจังน้อย เพราะ บ่มีงัวมีควายได้จากกองเถียงนี่ก็ดี นั่นแหละเจ้าของเถียงเพิ่น กินจนหางชี้หางก่งหมดแล้วก็ดี ยังบ่ได้รุดอยู่ออกนะยังแขนตกโทนอยู่ฮะ กะเหนือง <coughs> อยู่เป็นสุขเลยเนาะมึงนี่ ปิง ปิงหลายน้องนี่ แต่ว่าสองตัวนะมันหลุดออกไปแล้ว สิจับใหม่บ่หรือว่าจังไดเพราะว่าลงไป <laughs> ลงไปของไดนี่แลนพุดพีดขึ้นมา อุ้ย ตาเหนียง ปานนี่เฮาอัน เฮาจาว่าสิมาใส่มอง มันเตะอยู่ตึบๆนะเด้ มันคัน มันคันบอนปิงจับมันนะ ปิงเนี่ยมันกินเลือดไผสิบ่ย่านพี่น้องเอ้ยเนาะอุ้ย แถมเข้าไปในท้องในไส้อีกเป็นแห่งนัก ไปไปความฟังผู้ อะเด้นะตัวนี้ อืม ปิงลายลีซะนี่ สองตัวเลยจับมันนี่ตัวที่สามนี่เด้อันเด้อันเด้ นี่อยู่ในขาอันเด้นะ อันเด้นะอันเด้ อันเด้เฮ้ยพุ่นขนึบขนึบเฮ้ย สิเมื่อละพี่น้องเอ้ย อิ่มเลยเนาะ พี่เรียกว่าปิง ปิงลายหรือในน้องนะ ยอม ปิงกับโพดกับโพร ได้หญ้าสองสอบ ควายขึ้นเมื่อส่งก่อนสิลงมาเอาหญ้าใหม่ <coughs> แม่คานมาหามาบ้านเนี่ย มาไวมารวย ก็บอกไกลเขาได้ดอกแต่เฮือนลงไปบ่อนเลี้ยงควายนี่ก็ดี ประมาณ ลักหนึ่ง หรือว่าหนึ่งกิโล เนาะ สิประมาณนั่นแหละ คันสีหอดเด้
หามลุงลุงเอ้ย ใครมาผู้หันไปดูลูก มาอะไรคำ หาบหญ้ามาให้อันควายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวหญ้า ไปเกี่ยวหญ้า
ทำลูกมาเนี่ยแม่ลูก มาซอยแม่ลูกเอ้ย
ไปได้ไหมไปหับนะไหม ไปหับสวยพอลอนไป
มาซอยแม่ จึงเอาควายขึ้นมาไว้เลยพี่น้องเอ้ย ควายขึ้นมาส่งเลยยังหาบยาขึ้นมาน้ำหลังบัดนี้เนาะ
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าหามาร้องเพลงพี่ลูก
ลูกชายเป็นมือกล้องผลลำเฉยอยู่
โอ้ย ร้องเพลงให้พอเศร้าเมื่อยแล้วบ่นี่ ร้องเพลงหายเมื่อยเลย
<laughs> หญ้านะหันนะมันงามเนาะ
งามเกี่ยวจนจำเงาจำเงาเกี่ยวหน้ามานำโดน
อืม
เกี่ยวหากมันมานำ
งามอะไรแต่หญ้านะหัน
งามแต่ว่าปีงก็ลายวิ
เกี่ยวไปตะมวน ปีกมีตัวใหญ่
อืม
<laughs>
ทำลูก ทำลูกหัวควรพอสิลูก เอ๊ะ
เบิกลูกชาย
โดย ทำลูกโดย
อามลูก
อ่ะโดย โดยโดยอ่ะโดยอ่ะโดยโดยปุ่งเบิ่งดูผู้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 
สบายดีป่ะลุงนะไหม สบายดีป่ะลุงลูก
เบิ่งพุ่น พุ่นเบิ่งพี่
อาม โอ้ยมาหันหลังใส่
มันมันยังมันยังเดียวนะบัดนี้เดียวนำเชือกฟางพี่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 
<laughs> มันสิรุดเลย
พี่พี่พี่เบิ่งพี่ พี่พี่พี่
<laughs>
มาเด้ เดี๋ยวนำเสือกฟางพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นเสือกฟางเอ้าเอ้าผมจะเอาไปยังเอ้าเอ้าเอ้า
อู้มือเดียวไปให้ นะ
ใช้กระหลัดจะดิ
จะไปทางใดเลย
กระหลัดดิ กระหลัดดิ
บอกให้ไปปิด
ยัง เออสิเอาแสงมาก่อน เอามาได้ได้ได้ปะ
ตะวัน มาอุ้มน้องเร็ว
บักหมอกตายพี่น้องเอ้ย บักหมอกนอนตายกึ่งๆแล้วบัดตายนั่นอ้าวนึกว่าตาย โอ้บักอันนี้ มึงนอนท่าอะไรของมึง หืม <coughs> เสียวมารวยไปพูกไว้กับบ้านนี่ ซื้อแสงซื้อยังมาไว้ให้มันนะ <coughs> นี่คือแหล่งอาหารใหม่ของเจ้ามารวย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เนาะ เพราะว่า เวลาบ่อยู่ก็ เสียมาเข้าห่มไว้นี่แหละเนาะแล้วก็มีแท่งน้ำให้มัน เติมน้ำมาให้มันกิน เกี่ยวหญ้ามาเทให้มัน นี่แหละนี่ วอนไว้หญ้าเขาก็ดี มื้อนี้นะ <coughs> สิได้เมื่อบ้านโนนหั่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิได้พากันเมื่อบ้านโนนหั่ง เมื่อยังบ่สิเมื่อสีเอาเขา เขากินเบิดแล้วสิเมื่อสีเอาเขาบ้านนี้เนาะ ควายก็ เอาไว้ในเฮือนนี่แหละไว้ในห่มนี่แหละ หาข้าวหาน้ำไว้ให้มันกิน หาหญ้าหายุอืม เมื่อกระเบิงดอกสีเขาแล้วก็มา เนาะ คลิปนี้ก็รวมเด้อพี่น้องเด้อรวมตั้งแต่เฮาไป พุ่นแหละไปเลี้ยงมันพุ่นแหละเนาะไปเลี้ยงมันแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มัน โอเคเด้อพี่น้องเด้ออำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม แทงน้ำเราก็ซื้อมาใหม่ สามสิบพันกีบ แต่ว่ามันซึม ซึมน้ำเบิดเป็นทางนะฮะ หามายาปูนมันบ่อยู่เนาะมันยังยังยังสิยาใหม่อยู่ มันไหลออกซึมออกเปียกเบิดพื้นมันเลย มักหมอกเด้อเผาอ่อนมารวยเด้อมื้อนี้เด้ออยู่เป็นหมู่มาเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ ก็มกขอบใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะ อยู่ไสก็ดี ที่กำลัง รับเบิ่งรับชมช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินอยู่เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วสำบายดีสำบายดี